สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมประวัติวันวินเดินทางมาที่ศรีสะเกษนะครับที่วัดศรีบึงบูรพ์ตำบลบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวและก็มาชมบรรยากาศที่นี่ เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามพวกแม่ๆพวกป้าๆที่อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวว่าที่นี่มีอะไรที่จะให้เราทำบ้างป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ที่นี่นะครับก็จะเป็นสถานที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพระพุทธ
พระพุทธชินราช
พระพุทธธีรราชใช่ไหมคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เดินทางมานะครับ ก็เดินทางมาจากสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะให้คุณแม่แนะนำที่นี่มีอะไรเที่ยวมีอะไรที่
แนะนำโบสถ์นะคะโบสถ์เป็นโบสถ์
อือฮึ
ตรงนี้คือวัดศรีบึงบูร
ครับ
ตรงนี้คือโบสถ์มหาอุด
อือฮึ
โบสถ์มหาอุดนี่ก็คือโบสถ์ที่ไม่มีหน้าต่างจะมีประตูหน้าสามประตูหลังสอง
อือฮึ
แล้วข้างในโบสถ์นี้ก็คือองค์พระพุทธชินราชองค์ที่สอง
ครับ
นะหันหน้าลงสู่แม่น้ำ
อือฮึ
แม่น้ำนี้ก็คือแม่น้ำที่ไหลทวนไปทางทิศเหนือ
ครับ
ค่ะก็คือเป็นลักษณะที่บอกว่าหมายถึงความร่มเย็นเป็นสุขความอุดมสมบูรณ์
อืม ครับ
ค่ะในในขณะนี้นะคะหลังจากที่เราบูชา องค์พระพุทธชินราชบนโบสถ์แล้วเราก็กำลังมีการสร้างปราสาทสายรุ้งนะคะแล้วที่ตั้งอยู่ตรงนี้ที่เรามองเห็นนี่ก็คือยอดขององค์ปราสาทสายรุ้ง
อือฮึ ครับ
อ่า ตรงนี้ก็คือมีการบูชาพระประจำวันเกิดเพื่อบรรจุในยอดปราสาทสายรุ้ง
อืม ครับ
ที่จะเอาขึ้นประดิษฐานบนองค์ปราสาทในเดือนมกราคม
ปราสาทพนมอะไรสายรุ้ง
ปราสาทสายรุ้งค่ะ
ปราสาทสายรุ้ง แล้วก็จะมีบูชาอะไรเพิ่มอีกครับ
ค่ะ บูชาพระพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนี่ก็
อืม
องค์ละสามร้อยเหมือนกันค่ะ
ครับ โอ้โห
ค่ะ อาปัจจัยก็คือร่วมสร้างปราสาทสายรุ้งเช่นกันค่ะ
อือฮึ
มีกระเบื้องด้วยแม่
ค่ะมีกระเบื้อง
มี
เบื้องอีก
ภายในปราสาทสายรุ้งจะตกตารางเม็ดละ สามพันหกร้อย บาทถ้าแยกมาเป็นแผ่นตามกำลังเราก็คือแผ่นละสามร้อยบาท
อือฮึ อ๋อก็
อ่าก็ขอเชิญชวนสายบุญนะคะมาร่วมช่วยกันค่ะ
ครับ มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ก็จะมีสายบุญ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครที่จะสนใจที่จะอยากร่วมบุญกับทางวัดเนาะ
ใช่ค่ะ
เราจะสามารถร่วมบุญกับทางวัดได้ยังไงครับ
อ่าจะสามารถร่วมบุญได้นอกจากจะมาที่นี่โดยตรงแล้วก็จะสามารถโอนเงินผ่านบัญชีเข้ามาในบัญชีบุญได้ด้วยอ่า
อ๋อ
บัญชีบุญของอ่าที่เปิดเป็นบัญชีบุญของการสร้างปราสาทสายรุ้งนี้ก็คือบัญชีของท่านผู้พันทวีอ่าท่านผู้พันทวีศักดิ์เผาวิจารณ์นะคะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์เลขบัญชี
อือฮึ
สามศูนย์สอง สองเก้าเก้าศูนย์ เจ็ดเจ็ดหก ค่ะ
อ๋อก็เป็น
ติดต่อมาที่ค่ะค่ะมาที่ครูมนนี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เบอร์ ศูนย์ แปด หก
ครับ
สอง หก สาม ห้า
ครับ
สี่ สี่ หก ค่ะ
อืม ก็เป็น
มีที่สักการะนอกจากจะมาที่โบสถ์พระพุทธชินราชโดยตรงแล้วเราผ่านลงมาก็จะมีหอแก้วโภคทรัพย์
หอแก้วโภคทรัพย์
ค่ะถ้าเราลงมาพอเราลอดซุ้มประตูเข้ามาปุ๊บ
ครับ
ก่อนจะลอดซุ้มประตูเข้ามาเราก็อธิษฐานทุกโศกโรคภัยหายไป
อืม
ค่ะศาลาเรือนแก้ว
ก็คือเข้า ครับ
ถัดจากศาลาเรือนแก้วลงมาก็จะเป็นสระบัว
สะบัว
สระบัวลงมาก็จะมาถึงองค์พระพุทธชินราช
ที่เห็น อือฮึ
ที่อยู่ในโบสถ์แห่งนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วเป็นกำไลหินนำเข้า
อือฮึ
อ่า ถ้าเป็นเส้นเล็ก แปด มิลก็จะมีบูชา ห้าร้อย บาท ถ้าเป็นเส้นใหญ่ สิบ มิลก็จะบูชา หนึ่งพัน บาท
อือฮึ
ตรงนี้เป็นกำไลหินตาเสือ
อือฮึ
อ่า เป็นของไทยเราก็จะมีความเป็นมงคลเหมือนกัน แต่องค์นี้จะ อ่า เส้นนี้จะบูชา สองร้อย บาท
อือฮึ
เรียกว่ากำไลหินตาเสือ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็น อ่า องค์พญานาคบูชาองค์ละ หนึ่งร้อย บาท
อืมเป็นบูชาหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือของมงคลนะครับวัตถุมงคลสำหรับให้กับหลายๆคนที่ได้เดินทางมาที่วัดที่นี่
ของมงคล ค่ะ
มาที่มาสักการะมาไหว้พระพระพุทธชินราชเขาเรียกว่าพระพุทธชินราชองค์ที่สองของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ องค์ที่สองค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าว่าได้เลยครับ
ค่ะ
อ่ะนะครับก็ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณที่นำเสนอและนำแนะนำที่นี่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ท่องเที่ยวและก็ที่สักการะบูชานะครับ หลายๆคนอาจจะหาที่ที่จะไปทำบุญนะครับ ที่จะมาทำบุญร่วมบุญร่วมกุศลกัน ที่นี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เป็นจุดที่น่าสนใจไวๆนี้ไม่อีกกี่วันนะครับ ก็จะมีการบุญแข่งเรือที่นี่มีการแข่งเรือกันที่นี่นะครับ ก็น่าจะประมาณวันที่ สิบ ที่ สิบเอ็ดนะครับ ก็อยากจะชักชวน อยากจะชวนเชิญทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะครับ วันนี้นะครับผมประวัติวันวินพาคุณเที่ยว พาคุณนำดูบรรยากาศของวัดนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบก็ลองมาที่นี่มาร่วมกันทำบุญจากที่นี่นะครับ จะไปเล่นจะไปทำบุญหรือจะไปหาหวยที่ไหนนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ วันนี้ผมประวัติวันวินก็ขอเดินทางไปที่อื่นก่อนนะครับ สวัสดีครับอันนี้จะเป็นปราสาทอะไรครับ เกี่ยวกับอะไรครับคุณแม่
ปราสาทสายรุ้งค่ะ
เป็นปราสาทสายรุ้ง
อ่า พระธาตุศรีบึงบูรก็
พระธาตุศรีบึงบูร
ค่ะ
ก็จะทำทำมากี่ปีแล้วสร้างมากี่ปีแล้วที่นี่
กำลังสร้างค่ะ
กำลังสร้าง
กำลังสร้างค่ะ
อืมอ่ะ
กำลังสร้าง
มี
อันนี้คือส่วนส่วนปียอดนะคะ
จะเป็นปียอด
อ่า ปียอด
หนึ่งสองเป็นปียอดนะครับ
กะทิค่ะ อ่าค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองนี่เป็นปียอดกะทินี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือตัวนี้ส่วนเป็นส่วนที่สามเป็นส่วนพระธาตุ
ที่บรรจุพระประจำคือส่วนพระธาตุ ค่ะ ที่บรรจุกิ่งมหาโพธิ์ที่อยู่บนอุโบสถศีลนะคะ
อืม
นี่ส่วนนี้นะคะ
ครับ
นี่คือเจ้าภาพก็เต็มแล้วค่ะ มีเจ้าภาพ
สภาพเต็มหมดแล้ว
ค่ะนี่ค่ะเจ้าภาพนะคะนี่เจ้าภาพ
สภาพเต็มแล้ว
แม่ดานี่คือบรมัยบุญธรรมที่เป็นเจ้าภาพสามแสนบาท
อืม ครับผม
แล้วก็มาส่วนนี้ก็ได้เจ้าภาพแล้วค่ะนี่ค่ะ ก็จะเรียงเรียงมาตามนี้นะคะยังขาดเจ้าภาพอยู่นี่ค่ะ
ก็
เนี่ย
สภาพที่ยังขาดก็คือ
ส่วนที่หก
ส่วนที่หกก็คือส่วนนี้
ค่ะส่วนนี้แล้วก็ส่วนที่เจ็ด
ส่วน ส่วนที่เจ็ดแล้วก็ส่วนที่แปดนะ
แปดแล้วก็เก้า
เก้าก็ก็ยังขาดอยู่ขาดอยู่หลายส่วนนะครับขาดอยู่หลายส่วนเนาะ
สิบ ค่ะ อ่านะคะนะนี่นะคะหกเจ็ดแปดลูกเนี่ยค่ะ ยังขาดอยู่แค่นี้อันนี้เต็มแล้วค่ะ
อืม
ส่วนที่เก้าเต็มแล้ว
อ๋อส่วนที่เก้าเต็มแล้วส่วนที่เจ็ดที่แปด
ค่ะ หกค่ะหกลูกหก
หกเจ็ดแปดยังมีอยู่
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
ค่ะนี่ค่ะ
นะครับหกเจ็ดแปด
ค่ะ จ้ะ
หกก็คือ หลังคานะครับหกก็คือหลังคา
ค่ะ ค่ะหกนี่ค่ะหน้าบันนี่ค่ะตรงนี้เลยน้อง
อืม
หน้าบันไดเนี่ยหน้าบันพร้อมหลังคาโมเสสชั้นบนประกอบด้วยลายพุทธศิลป์
อ๋อเนี่ย อ่า
มุกทิศละสองแสนห้าหมื่นบาท
อ๋อมุกทิศและสองแสนทั้งหมดก็มีสี่ทิศ
รอเจ้าภาพอยู่สี่ทิศนะคะ
หมู่สี่ทิศ
ค่ะส่วนที่เจ็ดหน้าบันพร้อมหลังคาโมเสสชั้นที่หนึ่งประกอบด้วยลายพุทธศิลป์มุกทิศละสองแสนห้าก็คือสี่ทิศเช่นเดียวกันนะคะอ่ะ
อืม สี่ทิศเหมือนกัน
ส่วนที่แปดซุ้มประตูประกอบด้วยลายพุทธศิลป์อ่ะ มุกทิศละสองหมื่นสามเอ้ยสองแสนสามอ่ะก็เหมือนกัน
สองแสนสาม สี่ทิศเหมือนกันก็ยังยังยังขาดแต่
ค่ะยังค่ะ
ก็ส่วนที่อื่นก็ครบหมดแล้ว
ครบแล้วค่ะ
นะครับครบหมดแล้ว
ค่ะ
ก็น่าจะ เสร็จไวๆนี่แหละดูแล้วในในเมื่อแค่นี้นะครับอ่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ แล้วนี้รายชื่อทุกคนนี้จะจารึกไว้เป็นอุทยานชื่อนะคะ
อือฮึ
มีชื่อเป็นอุทยานเลย
เป็นอุทยานชื่อ
ที่ที่ท่านจะทำไว้เป็นอุทยานจารึกไว้ในแผ่นจารึก
ที่ท่านจะทำไว้
รายละเอียดจะมีที่คุณครูวิมลนะคะจะอยู่ตรงนั้น
ครับผม
เพราะว่าแม่ก็มาในส่วนนี้คือแม่มาเปิด เปิดเปิดเสริมก็เรียกว่าบุญเพิ่มบุญเสริมก็คือส่วนนี้ถ้าใครอยากทำกับแม่นะคะ
ครับ
ก็คือกองกองละสามร้อยขึ้นไป
อ่า
สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยหรือหนึ่งพันหรือคุณจะทำสามพัน
อ่าฮะ อ่า อืม
ก็คือส่วนนี้ก็คือเราจะได้เงินมาทำตรงนี้อีก
เงินทำที่นี่ต่อไปเนาะ
สร้างตรงนี้อีกต่อไปค่ะ
นะครับก็ขอบคุณ
จำมันเกิด
อันนี้ก็จะมีบรรจุประจำ
ของทุกคน คือทุกคนมีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพหมดนะคะ
อ๋อครับผม
ที่มาบรรจุหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทของท่านได้เป็นเจ้าภาพ
อ่า
ในการบรรจุผ้าประจำวันเกิด
ครับ
ใครที่เกิดวันไหนอยากจะมาทำบุญตรงนี้
อ่าฮะ
ได้ร่วมสร้างในจุดนี้
อือฮึ
ปราสาทสายรุ้ง
ครับ
นะคะหนึ่งร้อยบาทของท่านก็ได้สร้างในนี้เดือนมกราคม
ก็จะเป็นก็จะเป็น
ที่จะยกขึ้นแล้ว
คือเป็นบูชาพระพระประจำวันเกิด
ถูก
แล้วก็เอามามามาหยอดไว้ข้างในมาหยอดไว้ข้างในก็ทุกประจำวันเกิดของตัวเองก็จะได้หยอดเข้าไปข้างในได้ทำบุญ
ค่ะตรงนี้ข้างในนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภายใน รูปที่ประจำวันเกิดของท่านก็คือในหนึ่งร้อยบาทนะครับในหนึ่งร้อยบาทได้
ค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยบาทท่านก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพแล้ว
อันนี้ก็คือไว้ที่ยอด
ค่ะที่ยอด
ไว้ที่ยอดเลยนะครับ
ค่ะปียอด
ปียอดเลยนะครับอันนี้
ปียอดภาษาสาย
นะครับ